ัสดีนะคะทุกคนแล้วก็แดดมันดีมากค่ะวันก็เลยต้องพาออกมานะคะพาออกมาจากบ้านนะคะไม่งั้นดิฉันก็จะถ่ายคลิปอยู่แถวบ้านนั่นแหละคะ่ะแต่นี้เนื่องจากว่าแดดมันดีมากวันก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันจะพาไปเที่ยวนะคะเดี๋ยววันพาไปเที่ยวนาอเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะว่าวันจะพาไปไหนนะ I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go of this pain. Am I complacently betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning, vultures are circling me. Around it, I need to fight. I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget my heart won't let it rest but you keep on forgiving admit that I'm afraid if I let go of this rage am I completely betrayed something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, Vi er klare, båtene er klare. Klar, ferdig, gå! Og det går på tvers, og det går på langs, og det går faktisk rett fram

Fremme, oh så trodde oh jeg jeg aldri båten skulle komme thai, pai, thai, pai, du er! har vi første lag lag, i mål Der! Andre lag, rett bak, vil jeg si Å, oh herregud! Etter hvert får de nok se uh, jaggu meg ut som de på båten bare kjører. Shirn, som det heter. De skal nå bli hjulpet videre. Dragebåtene som nå har kommet seg i mål, de De uh, jobber med å snu sin fantastiske skute. For å bytte lag. Det var altså vinner av første eh, Dragedolt-race her. Tid nummer én var Knut Bjerke! Uh. Oi, oi, oi. Her var det ikke plassert plassering. Det var poeng. Ja, jeg syns de fortjente en ekstra applaus fra Knut Bjerke som ligger og vaker i vann. Det er et poeng man får utdelt her, for man skal samle opp poeng. For man skal samarbeide første tierbåter og få med et annet lag en surbåt. Så det var Litt ute av takt, og vi så hvordan det gikk med Bjerke. Vi er nå forholdsvis større og klar til race om ikke så altfor lenge. .no eller Ticketmaster. Der er det billetter. I kveld er det Aaseths orkester, det er Sanna Bjerketvedt fra Mås. Det er Morgan Sulele, og i morgen så er det jo brann og Vinni. Stor stemning i parken. Det er så deilig at vi endelig er i gang med parken igjen. Nå skal vi se om vi klarer å gjøre Gjøre oss i gang. Nå var jeg nesten på pokalen her. Blir liksom nervøs. Der ser vi alle årer er nede. Det betyr at båtene er klare til race. Vi er klare til å heie dere fram. Klar, ferdig, gå! Her fosser det fram. Du ser de rette ordena, så ser du

สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะทุกคนนี่วันกลับบ้านมาแล้วนะคะเนื่องจากวันนี้ดิฉันพาทุกคนออกไปนอกบ้านนะคะวันนี้วันพาทุกคนไปดูการแข่งเรือ ทนอร์เวย์นะคะแข่งเรือแข่งเรือ,รอหันยาวบในทะเลนะคะทุกคนเดี๋ยววันกำลังจะตัดคลิปไปให้เพื่อนๆดูนะคะวันหวังว่าทุกคนจะเห็นอะไรแปลกๆบ้างนะคะวันหวังว่าเราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยววันนี้มันจะพยายามตัดคลิปให้เสร็จนะคะแล้ว พรุ่งนี้เราจะได้ดูกันนะคะว่าแข่งเรือหังยาวในทะเลที่นอร์เวย์เป็นยังไงนะคะสนุกมากสนุกมากแต่ว่าเนื่องจากวันน่ะไม่ได้อยู่จนจบการแข่งขันนะคะมันมีการแข่งขันทั้งหมด3รอบนะคะรอบแรกสิบฝีพายที่อยู่บนเรือรอบที่สองยี่ฝีพายบนเรือนะคะแล้วก็มีอุบซิเหตุ มีมีอุบัติเหตุทักเหมือนเรือเรือสามลำพอเขาเขา้าเข้าไปเนี่ยเขาก็คือเบียดกันไปแล้วก็เลยมีลำหนึ่งคว่ำนะคะแต่ก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรมากมายแล้วก็ครั้งที่สองที่ฝีพาย20คนก็คือ,อ,อสองเรือสองลำนะคะแล้วเขาเขาก็แข่งกันไปอีกอย่างหนึ่งก็คือนายท้ายอะ่ะเหมือนแบบว่า เขาเขาไม่ใช่มืออาชีพเนาะเขาก็เลยเหมือนประมาณว่าเรืออันนั้นน่ะก็ไปชนกับเรือยอที hm ่จอดอยู JO! ่ที่ที่ทานั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะวันนี้มันก็เลยแบบมีอะไรตลกตลกมาให้ดูนะคะก็นั่นแหละค่ะวันวันหวังว่าทุกคนจะเห็นอะไรแปลกใหม่ๆเขาะจ่า นอร์เวย์นะคะก็วันหวังว่าเราจะเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้วันมาลาอยู่หน้าบ้านเนื่องจากว่าวันทําวันไปลาตรงนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าพอดีเรามีช่างมาทาสีเจ้าของบ้านเขามาทาสีบ้านนะคะวันแล้วเขาก็มีตัดเสียงตัดอุปกรณ์นูน่นนี่นั่นวันก็เลยไม่อยากไปอยู่ตรงซุ้มตรงนั้นเพื่อให้ได้ยินเสียงนะคะ ก็ยังไงวันขอบคุณมากนะคะวันขอบคุณมากเอ่อมารามาันาเวาค่ะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปว่าวันจะพาไปไหนอีกนะยังไงขอบคุณมากค่ะรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะขอให้เฮงเรวยรวยแข็งแรงเอ่อร่ำรวยเงินทองนะคะขอบคุณมากเลายค่ะแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ